ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว my favorite นะคะ skincare นะคะที่ไปต่อใน 2022 เฮ้ยเป็นตัวที่แบบแกต้องซื้อซ้ำซื้อใช้อีกแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบใช้จริงๆ no spon คลิปนี้คือ no spon นะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยคือ อันไหนถ้าเราบอกว่า no spon ก็คือ no spon จริงๆเนาะนะคะ ก็ถ้าคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกก็คงจะรู้จักนิสัยเราดีนะคะ <laughs> นิสัยนั่นเอง โอเค มาสำหรับนะคะ วันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะคะ คือไม่เยอะเลยนะคะสำหรับ skincare ดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเนาะแล้วก็เป็นตัวที่ดีจริง ๆนะคะ แล้วเราชอบจริงๆเนาะแล้วเราก็จะให้ข้อมูลกับคนดูด้วยนะคะ ในเรื่องของการดูแลผิวนะจ๊ะ สำหรับในเรื่องของผิวของเราเนาะ skin type กันก่อนดีกว่านะคะ เราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะแห้งเลยอะแบบแห้งแบบแห้งมากเลยนะคะ เราก็จะมีปัญหาในช่วงที่หน้าหนาวหรือว่าฤดูหนาวเราจะเป็นคนที่ผิวขาดน้ำผิวแห้งง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะหนักในช่วงของฤดูหนาวแล้วก็หน้าหนาวเนี่ยสำหรับ skincare ที่เราใช้นะคะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับแบบ skin type อื่นๆนะคะ แบบคนที่ผิวมันผิวผสมอาจจะไม่ได้เหมาะเนาะแต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ได้หรือว่าเอาไป adapt ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวทีละตัวแล้วก็บอกว่าอันไหนใช้ได้สำหรับผิวไหนบ้างดีกว่าเนาะใช้ skincare ยังไงให้ปังนะคะ ก็คือใช้ให้ถูกกับ skin type ของตัวเองนะคะ เป็นคนผิวมันก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผิวมันเนาะผิวผสมก็ควรใช้ผิวผสมนะคะ ผิวแห้งก็ควรใช้ผิวแห้งเนาะอันนี้มันจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบางตัวมันก็สามารถใช้ด้วยกันได้นั่นแหละนะคะ ในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ จริงๆบำรุงผิวอะเราทำเป็นคลิปที่ดูแลผิวขาวนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ตามนั้นได้เลยเนาะมาถึงโลชั่นนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ เราชอบมากๆเลยนะคะ คือ Q Paste Ideal White ตัวนี้นะคะ อันนี้ใช้มาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ แล้วน้องก็ยังได้ไปต่อนะคะ คือดีจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการผิวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่านางมี niacinamide สูงนะคะ แล้วก็ข้อดีที่เราชอบคือสามารถทาได้เช้าและเย็นเลยนะคะ คือน้องอ่ะไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็คือมันโอเคอ่ะแก คือเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบ skincare ที่เหนียวเหนอะหนะแบบมันจะแบบใช้ชีวิตยากกับภูมิอากาศประเทศเราอ่ะเข้าใจปะมันร้อนชื้นอะแก มันก็จะแบบไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้คือแนะนำว่าทุกคนควรมีนะคะ หลังจากอาบน้ำเนาะคือทาเลยนะคะ ได้เช้าเย็นเลย แล้วก็ตัวใหม่ที่เราได้มาแล้วก็รู้สึกว่าน้องต้องไปต่อใน 2022 แน่นอนนะคะ ก็คือตัววาสลีนที่เขาทำออกมานะคะ อันนี้มีชื่อรุ่นว่าโปรเดอร์มาเนาะ อันนี้มี 2 ตัวนะคะ ขายที่ในวัตสันนะทุกคน แล้วก็อย่างเช่นอันเมื่อกี้นะคะ ซื้อได้ที่ช็อปคิวเพจทั่วไป หรือว่าซื้อทาง Official ใน Shopee ก็ได้นะคะ มีโปรโมชั่นแบบ1แถม1ลดราคาเยอะมาก เป็นราคาถูกและดีจริง ๆนะคะอ่ะมาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนะคะ คือดีทั้งคู่เลยนะคะ ด้วยส่วนผสมของเขานะคะ ที่เขาใส่ลงไปนะคะสำหรับสูตรนี้เองนะคะ ก็จะมี niacinamide นะคะ วิตามิน B3 นะคะ แล้วก็มี hexylresorcinol นะคะ resorcinol แค่ฉันชอบพูดไม่ชัดอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะคือ resveratrol เนาะคือ 2 ตัวที่เรารู้จักเป็นดีๆเลยก็คือ niacinamide นะคะแล้วก็ resveratrol นะคะแต่ส่วนตัวที่ชื่อว่า hexylresorcinol เนี่ยอันนี้ขอไปหาข้อมูลก่อนนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ลองอ่านแบบๆแล้วคือช่วยในเรื่องของการลดรอยจุดด่างดำนะคะโดยประมาณนั้นเนาะแต่ว่ามาถึงในเรื่องของ niacinamide เนี่ยสูงเหมือนกันนะคะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสเนาะแล้วก็คือตัวที่ชอบเลยมี resveratrol นะคะซึ่ง resveratrol เนี่ยดีมากๆเลยทุกคนมันจะมีรูปแบบกินรูปแบบทานะคะอันนี้จะเป็นแบบทานะคะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระต้านความชราให้กับผิวนะคะก็คือใช้ต้านแก่นั่นเองนะคะก็แนะนำว่าต้องมีนะคะแล้วก็คือไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ resveratrol เนี่ยมันจะผสมไปอยู่ในพวกสกินแคร์ที่ไว้บำรุงผิวหน้าเนาะแต่อันนี้คือมาบำรุงผิวตัวก็ถือว่าคุ้มนะคะดีมากๆแล้วก็ใช้อยู่แต่ข้อเสียของน้องทั้งสองรุ่นนี้นะคะคือเหนอะหนะมากฉันไม่สามารถใช้ตอนเช้าได้เลยนะคะใช้ได้แค่ตอนนอนแล้วก็เปิดแอร์เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่แบบถ้าไม่ได้มีแอร์หรือว่าอาจจะต้องทาน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่อยนะคะแล้วก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับเราคือเหนอะไปอ่ะมันเหนียวเกินไปไม่สามารถที่จะใช้ตอนกลางวันได้จริงๆนะคะอ่ะมาถึงสูตรนี้นะคะที่อยากจะบอกให้ทุกคนควรมีและควรใช้ควบคู่กันไปนะคะเพราะว่าตัวนี้มีในเรื่องของ 5.5% ASA นะคะคือ ASA นะคะเป็นสารผลัดเซลล์ผิวนะคะในเรื่องของสารผลัดเซลล์ผิวนะคะก็จะแบ่งมาเป็นหลักๆเลยก็คือ ASA BSA PSA LSA นะคะตัวนี้ใช้เป็น ASA ASA เนี่ยช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวหยาบกร้านผิวไม่เรียบเนียนผิวไม่กระจ่างใสนะคะหรือว่าผิวไม่สดใสนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้ดีเลยแต่ว่า ASA ก็บางคนอาจจะระคายเคืองหรือว่า sensitive ได้นะคะแล้วแต่นะแต่เราไม่ได้บอกว่าตัวนี้ระคายเคืองหรือไม่ระคายเคืองนะอันนี้เราพูดถึงสารนะคะถ้าสมมติเป็นคนที่ใช้ในกลุ่ม ASA แล้วเกิดการระคายเคืองรู้สึกว่า sensitive นะคะแนะนำว่าให้ใช้เป็นกลุ่ม PSA ได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของคุณหมอนะคะที่เขาสรุปในเรื่องของสารผลัดเซลล์ผิวทั้งหมด4ตัวนี้นะคะว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงแล้วดียังไงนะคะเราพูดแบบสรุปแบบสั้นลงไปอีกเนาะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือ ASA กับ PSA เหมือนกันนะคะแต่ว่า PSA จะอ่อนโยนกว่า ASA เนาะแล้ว BSA นะคะที่เหมาะสำหรับคนผิวมันและเป็นสิวเนี่ยลดความมันทำความสะอาดผิวเนี่ย LSA จะทำงานคล้ายๆกับ BSA แต่ LSA จะอ่อนโยนกว่านะคะประมาณนี้เราควรใช้สารกลุ่มผลัดเซลล์ผิวนะคะเพราะว่า skin turnover นะคะการผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยอยู่ที่ 28 วันนะคะแต่พอเราโตขึ้นนะคะหรือว่า มีปัญหาเรื่องผิวเนี่ย skin turnover การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปกติเหมือนเดิมนะคะพอมันไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวปกติเนาะผิวก็อาจจะหมองคล้ำไม่สดใสนะคะแล้วก็อาจจะเป็นขนคุดหรืออาจจะเป็นผิวไม่เรียบเนียนนะคะตามมาได้นะคะอันนี้ก็แนะนำว่าควรมี BSA ASA เอาไว้ใช้นะคะอันนี้ก็คือมี ASA แล้วก็ ceramide แล้วก็ niacinamide เนาะซึ่ง ceramide นะคะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของชั้นกำแพงของผิวนะคะกำแพงที่เป็นอิฐๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกำแพงมันดีขึ้นนะคะแข็งแรงขึ้นเนาะควรใช้ควบคู่กันไปนะคะ คนที่ผิวไม่เรียบเนียน ผิวแบบจับไปแล้วไม่ลื่นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบสครับผิวเหมือนเราเราก็ไม่ชอบสครับผิวเพราะว่าเจ็บแล้วก็เสียเวลาก็แนะนำว่าควรมี SA ไว้ใช้นะคะสำหรับโลชั่นนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือแบรนด์นี้ก็ยังเป็นแบรนด์ลูกรักอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ใช้มาตั้งแต่โอ้โหตอน เรียนป.ตรีแล้วอะ2-3 ปีแล้วใช้มานานมากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เนื้อจะหนักนะคะ ทาตอนเช้าไม่ได้เหมือนกัน ทาได้แค่ตอนคืน แต่ว่าของเจอเกนเองเนี่ยมีหลากหลายสูตรให้เลือกมากๆเลยนะคะ เหมือนเขาทำ product ของเขาแบบกันแดดด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ไปเลือกกันได้นะคะ อันนี้ขายที่ท็อปด้วยบิ๊กซีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ก็สามารถดูได้เลยเนาะ ราคาไม่ได้แรงด้วยถูกและดี แล้วก็เหมาะสำหรับช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ เพราะว่าผิวเราค่อนข้างที่จะแห้งก็แนะนำว่าควรมี แล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่มี ปู่ย่าตายายอยู่บ้านนะคะ หรือว่าลุงป้าน้าอาที่เขาอายุเยอะแล้วนะคะ ผิวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งง่าย แล้วก็ skin ของเขาค่อนข้างที่จะบางกว่าพวกเรานะคะ แนะนำว่าควรซื้อบำรุงผิวพรรณไว้ให้เขาใช้ทาตอนคืนก็ยังดีนะคะ เขาจะได้ไม่sensitive ง่ายเนาะเพราะว่าผิวคนแก่มันจะบางนะคะ ให้เขาบำรุงเติมพวกชั้นคอลลาเจน เติมผิวบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ จะดีเนาะมาถึงในเรื่องที่ขาดไม่ได้แล้วห้ามขาดจริงๆ ก็คือในเรื่องของกันแดดนะคะ ผิวกายนะคะ อยากจะบอกว่าแสงแดดนะคะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งอุ้ยพูดแบบทางการมากเป็นอีกปัจจัยหนึ่งจริง ๆ ที่ทำให้ผิวพวกเราเนี่ยชราแล้วก็แก่ก่อนวัยอันควร คือผิวมันไม่ได้แก่ด้วย พอมันเจาะลงไปชั้นผิวเนี่ย พวกคอลลาเจนโดนทำลายเซลล์ต่างๆโดนทำลาย ตัวเราเองก็โดนทำลายทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่เยอะขึ้นได้ ก็ทำให้พวกเราเนี่ยแก่ก่อนวัยอันควรได้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราควรมีในเรื่องของการ protect กันแดด protect กันแดดก็ถ้าสมมติสำหรับดวงตาเองนะคะ ก็คือใส่แว่นกันแดดเนาะหรือว่ากินผักผลไม้ที่มีสีม่วง สีเหลืองได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะกินพวกสารที่มาจากลูทีนซีแซนทีนอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าใครกินเป็นผลไม้เอาไว้เป็นไปดูในคลิปอาหารเสริมจะดีกว่า ขายต่อไปเรื่อยๆ ในเรื่องของกันแดดนะคะ ที่ทุกคนควรทาและทาจริงๆ ไม่ว่าจะผิวแทนหรือผิวคล้ำหรือผิวอะไรก็ควรทากันแดดนะคะ ทุกคนเพราะว่าคือเรารู้ว่าบางคนแบบเฮ้ยหนูต้องการผิวแทนหนูไม่ได้อยากผิวขาวกระจ่างใสหนู love ผิวแทนใช่คุณ love ผิวแทนได้แต่คุณควร protect มันเพราะว่าอย่าลืมว่ารังสีอ่ะมันจะแบ่งออกมาเป็นใหญ่ๆก็คือรังสี UVA และ B เนาะ A คือพูดง่ายๆก็คือ aging เลยทำให้ มีริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ไปถึงชั้นคอลลาเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น B อ่ะมันจะ burn มันจะทำให้ผิวไหม้ผิวแดง ผิวแสบแดงเนาะก็คือควรใช้กันแดดที่มีค่า SPF และ PA นะคะ SPF ที่แนะนำก็คือ 50 บวกขึ้นไป แล้วก็ PA สัก 3 บวกขึ้นไปก็จะดีมากๆเลย มันสามารถ protect ได้ทั้ง UVA และ B เนาะผิวจะได้ไม่แก่ด้วย แล้วก็จะไม่ไหม้ไม่ดำด้วยนะคะ โอเคประมาณนี้ ในส่วนของคนผิวแทนเหมือนเขาจะใช้แค่ตัว ป้องกัน UVA อ่ะไม่ให้ผิวเหี่ยวย่น แต่ว่าก็ไม่ protect UVB แต่ว่าแนะนำก็ทาไปเถอะนะคะ เพราะว่าแดดมันค่อนข้างที่จะแรงเนาะทาไปเถอะนะคะ โอเค ในส่วนของตัวนี้ที่เราชอบก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ดี อันนี้คือใช้มาตั้งแต่ม.6 นานนะ นานมาก หวังว่า Biore จะเห็นนะคะ <laughs> คือดีจริงๆ คือเราชอบตรงที่ว่าในรุ่นเนี้ยมันมีหลากหลายสูตร มีชมพู มีแดง มีสีเขียว สีเขียวก็สามารถใช้ได้ที่มันเย็นๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะชอบสูตรนี้ที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ที่เราชอบคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไป แล้วเราก็เคยนอกใจน้องไปใช้แบรนด์อื่นเหมือนกัน แต่ว่าสรุปแล้วอะพอเราใช้แบรนด์อื่นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวคล้ำมากกว่าเดิมว่ะ แบบทั้งที่เราใช้ skincare เหมือนเดิม กินอาหารเสริมเหมือนเดิม แต่ว่าผิวคล้ำลงก็แสดงว่าเราน่าจะเหมาะสมกับการทากันแดดตัวนี้ แล้วก็การทากันแดดที่เหมาะสมคือทาให้ทั่วถึงแล้วก็ทาให้ปริมาณเพียงพอนะคะ บางคนอาจจะบีบมาแค่นิดเดียวมันก็ไม่ทั่วถึงนะคะ เหมือนอย่างเช่นกันแดดใบหน้าก็ควรทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วมือนะคะ ต่อวันเนาะ love แล้วก็รักมากๆนะคะ อันนี้คือเราขายเองก็จริงแต่ว่ามันดีอยากจะให้ทุกคนลองใช้นะคะ ตัวนี้เป็นในเรื่องของโทนเนอร์ shining นะคะ ตัวนี้ใช้ไว้เช็ด underarm หรือว่ารักแร้หรือว่าพวก neck พวกคอ จริงๆใช้ได้ทั้งทั่วร่างกายเลยนะ แล้วเราก็เอามาใช้กับหน้าด้วย ตัวนี้นะคะมีสารที่เราบอกก็คือ PSA ทำงานคล้าย AHA แต่อ่อนโยนกว่านะคะ ใครที่ sensitive นะคะระคายเคืองง่ายกับ AHA ก็ลองใช้ดูได้นะคะ คือตัวนี้เราใช้แทนสครับผิวเลย เพราะว่าเราไม่ชอบสครับผิวอย่างที่บอก เราใช้เป็นสารกลุ่มนี้ในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเอานะคะ จะทำให้ผิวเราเนี่ยสดใสกระจ่างใสนะคะ แล้วก็อ่อนวัยอ่อนวัยอ่อนวัยเข้าใจคำว่าอ่อนวัยไหมคือเยาว์วัยนั่นเอง คือผิวเด็กผิวเด็กนะคะ ตัวนี้ดีมากแกฉันใช้เช็ดทั้งแบบโอ้โหศอก ขาหนีบก้นทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเอารูปประกอบให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นภาพ before หลังจากที่เราใช้นะสำลีแบบดำขึ้นจริงๆ เราชอบคิดว่าเราอาบน้ำเกลี้ยงดูแลผิวดีแล้วสะอาดแล้วแต่จริงๆ ไม่เลยค่ะทุกคนสิ่งสกปรกมันก็ยังตกค้างอยู่บนผิวหนังอะ่ะก็เลยต้องเช็ดสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสแนะนำว่าควรซื้อ 350 บาทสั่งได้ที่ LINE @JSL นะคะ คืออยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนที่sensitive กับน้ำหอมนะคะ อาจจะต้องทดสอบการแพ้กับผิวหน้าก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ แต่ว่าซื้อไปแล้วยังไงก็ใช้ได้ทั้งตัวร่างกายเลยนะคะ ควรมีนะคะ ดีมากๆเลยอะ่ะเขามีสารบำรุงตัวอื่นมาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่มี PSA อย่างเดียวเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบรักแร้ดำด้วยนะคะ ลูกรักของเราหอมมากแล้วมันใช้งานง่ายมากเทในสำลีนะคะ เอา hand cream ก่อน hand cream ถูกและดีที่เราชอบนะคะ ก็คือยี่ห้อนี้แกชื่อว่า Tropicana Coconut Hand Cream อันนี้ดีมากไม่เหนอะหนะจนเกินไปแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ ควรมี อันนี้ติดรถไว้เลยนะคะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยเดทกับผู้ชายแล้วแบบผู้ชายแบบเธอเธอควรใช้ hand cream นะ คือตลอดระยะเวลาที่เราเรียนมัธยมมาป.ตรีมาเราไม่เคยทา hand cream เลยเว้ยแล้วแบบเธอผิวมือเธอแห้งมากเธอควรใช้เราก็เลยแบบโอเคหลังจากนั้นเราก็เลยหาแล้วตัวนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็โอเคเลยนะคะ พอใช้ปุ๊บอะทุกคนมือเราอะจะไม่แห้งแล้วก็จะไม่หยาบกร้านนะคะควรใช้ดู ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ การดูแลริมฝีปากกันบ้างนะคะ คือตัวนี้เป็นถูกและดี เรามีมาตรฐาน Eucerin ควรมีนะ ใครที่ดูคลิปในเรื่องของรีวิวลิปสติกมาแล้วนะคะ ก็เพิ่มเติมหลังจากที่แต่ก่อนเราชอบใช้Laneige ตัวนี้ใช่ไหม ก็แนะนำว่าตัวนี้ควรมีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ คือดีมากๆ ราคาถูกด้วย แล้วก็ดีอะเราชอบเนื้อมันไม่หนักนะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นได้เลย คือ Eucerin เขาก็จะดังในเรื่องของแบบผิวแห้งผิว damage อยู่แล้วเนาะ เออ ก็แนะนำว่าควรมีติดไว้นะคะ ใช้แทนลิปมันได้เลยแก ใต้ตานะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ยังไงก็ชอบตัวนี้นะคะ คือลองมาหลายแบรนด์แล้ว แล้วก็อาจจะไม่หลายแบรนด์อ่ะ3-4แบรนด์ที่เป็น counter brand จริงๆ แต่เราก็ตัวนี้คือราคาน้องอยู่ที่ 1,800 ก็ถามว่าสูงไหมสูง แต่ใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็คุ้มจริงๆ แล้วตัวนี้เด่นในเรื่องของช่วยในเรื่องของการลดรอยดำใต้ตาได้ดีเลย คือเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็จริง แต่ถ้าวันไหนเรานอนดึกหรือว่าไม่ได้ทา eye cream นะคะ ใต้ตาเราจะม่วงและคล้ำเลยนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าใครที่นอนดึกมากๆจริงๆแบบ โอ้ยพี่หนูนอนตี 2ตี 3ตี 4แล้วใช้ทำไมไม่เห็นดีเลย มึงคะ มึงควรปรับการนอนค่ะ ควรนอนก่อนเที่ยงคืนหรือ4 ทุ่มนะคะ อันนี้มันไม่ได้ดีแค่ผิวหน้าด้วยนะคะ มันดีกับระบบร่างกายของเราด้วยนะคะ ดีในเรื่องของ growth hormone ในเรื่องของเมลาโทนินนะคะ ที่ร่างกายที่จะหลั่งออกมาเป็นการซ่อมแซมร่างกายนะคะ ถ้าใครรักตัวเองก็อย่าลืมนอนก่อน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ตื่นเช้าเอาเนาะ ก็สุขภาพท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราได้ตลอดนอกจากสุขภาพนะคะ ทุกคน ถ้าดูแลสุขภาพที่ดีอ่ะเราก็จะสดใส happy ลองสังเกตวันไหนที่เราแบบนอนดึกตื่นสายอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ fresh แล้วเราก็จะแบบไม่สดใสแล้วเราก็จะโกรธง่ายถูกไหมคะ แล้วก็ โอ้โห ไปถึงในเรื่องของระบบเผาผลาญระบบการกินอารมณ์ซึมเศร้า คือทุกอย่างเกี่ยวเนื่องในเรื่องของการนอนจริง ๆนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินเนาะเดี๋ยวไว้พูดในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ มาถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้ากันบ้างนะคะ ตัวเดียวที่เราชอบ จริง ๆ ไม่ได้มีตัวเดียวหรอก แต่ว่าตัวเนี้ยชอบที่สุด is the best นะคะ แล้วก็ลองมาจะเป็นในเรื่องของ Fenty Skin หลอดสีม่วงได้นะคะ เดี๋ยวเราแปะรูปไปด้วย แต่เราไม่ได้เอามาไงพอดีว่าเรามาเชียงใหม่ก็เลยแบบพกมาแค่ตัวเดียวอยู่เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ CeraVe ที่เป็นสีเขียวได้นะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งจริงๆ CeraVe นะคะ ควรมีนะคะ แล้วก็เพียวรี่ก็ได้เพียวรี่ที่เป็นเนี่ยสีแดงอันเนี้ยสำหรับเราคือนางอะล้างโอเคนะทำความสะอาดเหมาะสำหรับวันไหนที่ไม่แต่งหน้าทาแค่ skincare แบบบำรุงอยู่ห้องอันนั้นนะโอเค แต่ว่าเราเป็นคนที่แต่งหน้าแบบนี้เกือบทุกวันก็เลยต้องมีน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้ทำไมเราถึงชอบ คือเราใช้มาประมาณโอ้โห นานแล้วอะดีมากๆเลย อย่างที่เราบอกว่าตัวนี้คือทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีสำหรับเราเลย เราไม่ต้อง double cleansing เนาะ double cleansing เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับทุกคนนะ การ double cleansing ก็คือการเช็ดด้วยสำลี pad หรือว่า cleansing ก่อนแล้วค่อยใช้ตัว cleanser ตามก็คือพวกโฟมล้างหน้าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าโอเค อันนั้นเป็นการทำความสะอาดหน้า 2 ขั้นตอน พอเราได้ไปศึกษาข้อมูลจริงๆ แพทย์ผิวหนังเขาแนะนำเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกคน มันแล้วแต่คนให้สังเกตผิวของตัวเองนะคะ ของเรานะคะ ถ้าเราแต่งหน้าก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวอยู่ แล้วก็ล้างหน้า 60 วินาทีตามที่โดนัทนะคะ บอกเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ อยากจะบอกว่าคนที่มีสิวอุดตัน มีปัญหาผิวไม่เรียบเนียน รู้สึกว่าผิวไม่สะอาดล้างหน้า 60 วินาที แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้ตอบโจทย์สำหรับผิวตัวเอง แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่เราอยากจะแนะนำแล้วอยากให้ทุกคนทำตามคือ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นผิวกายหรือว่าผิวหน้าของเราเนี่ยควรไม่ทำให้ผิวแห้งเอี๊ยด ส่วนใหญ่อะเราไปดูหมอผิวหนังต่างประเทศที่เขาแนะนำเลยนะ ก็คือเขาบอกว่าคนที่ผิวมันอะห้ามใช้ skincare ที่มันควบคุมความมัน เอ๊ะแล้วควบคุมความมันคือประมาณไหนบ้าง คุณหมอเขาให้คำนิยามว่าควบคุมความมันคือทาแล้วปุ๊บแล้วแบบความมันมันหายวุบไปเลยอะอันนั้นมันอาจจะไม่ดีเนาะ เพราะว่าสักพักหนึ่งร่างกายมันก็จะสั่งให้ผลิตน้ำมันออกมาอยู่ดี ผิวหน้าของเราอะแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างหน้าแล้วไม่แห้งเอียดนะคะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่บนใบหน้า แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปเสริมในคลิปสำหรับคนดูแลผิวมันดีกว่าเนาะ ควรเติมมอยเจอไรเซอร์เติมน้ำให้กับผิวนะคะ แต่ไม่ใช่เติม oil นะสำหรับคนผิวมันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำคลิปแยกออกมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ คนผิวมันรอแป๊บนึงนะ โอเคมาถึงต่อในเรื่องของตัวนี้ที่เราชอบมันดียังไงคือมี BHA ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าตัว BHA เนี่ยเป็นสารผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีนะคะละลายในไขมันได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวและผิวมันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ผิวมันแต่ก็เหมาะสม เพราะว่าเรามีช่วงหนึ่งที่แบบฉันไม่ได้ใช้อันนี้เลยมันหมด แล้วเราก็เลยลองใช้ยี่ห้ออื่นๆสักพักหนึ่งแกสิวผด คือคนเราชอบเรียกสิวผดเนาะแต่จริงๆมันเป็นสิวอุดตันนั่นแหละนะคะ อุดตันจาก skincare ของเราพวกแบบ skincare แล้วก็เครื่องสำอางที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยอุดตันแล้วเป็นนูนๆผิวฉันอะไม่เรียบเนียนเลย แล้วก็แบบจับไปรู้เลยว่าไม่เรียบเนียนแล้วก็เป็นนูนๆนะคะ ก็คือกลับมาใช้น้อง พอกลับมาใช้น้องได้ประมาณสัก 14 วันถึง 1 เดือนเนี่ยนะคะ ตามการ skin turnover คือการผลัดเซลล์ผิวของตัวร่างกายของเราเองนะคะ ก็ดีขึ้นเลย แนะนำว่าใครที่แต่งหน้าควรมีนะคะ แล้วก็มี BHA ช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว คุณก็จะลดในเรื่องของสิวอุดตันไปด้วยเนาะ แล้วก็คนที่เป็นผิวมันเป็นสิวควรมีนะคะ แต่จริงๆเขาออกแบบมาเป็น bye bye blackhead ก็ลดสิวเซียนตรงจมูกนั่นแหละ แต่ตัวนี้สามารถเอาไป adapt ใช้แล้วก็ดีมากๆ อันนี้คืออยากให้ทุกคนซื้อ โนสปอน แต่มันดีจริงๆ ควรมี BHA ติดตู้ไว้นะคะ คนเป็นสิวก็ตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะคะ แต่อ๋อ ลืมบอกแต่ช่วงนี้มีปัญหานิดนึง อยู่ดีๆ เราก็sensitive ขึ้นมาเลยจากปกติเราไม่เคยเป็นผื่นบนใบหน้าเลย เมื่อช่วงอากาศเปลี่ยนที่ผ่านมาแล้วก็ฝุ่นเยอะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเรา sensitive กับฝุ่นที่อยู่กทม หรือว่า sensitive กับอากาศที่มันแห้งจนเกินไป อยู่ดีๆเราขึ้นผื่นแบบครึ่งหน้าเลยอะทุกคน แล้วก็ตรงคอ อันนี้ก็ยังมีอยู่เลยเห็นไหมแดงๆ เป็นแบบผื่นเลยแล้วคันด้วยคันแบบยุบยิบเลยนะคะ พอทีนี้เรากลับไปบ้านอะก็หายนะเออดีขึ้น แต่พอกลับมากทมก็เป็นอีก ทั้งที่เราไม่เคยเป็นเว้ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากฝุ่นไม่ก็อากาศเนาะทีนี้เราเลยปรับในเรื่องของการใช้ใหม่ จากปกติเราจะเป็นคนที่ล้างหน้าด้วยตัวเนี้ยเช้าเย็นนะคะ เราก็โอเค ผิวฉันน่าจะ สูญเสียน้ำเยอะจนเกินไปด้วยจากฤดูนี้ เราเลยใช้เป็นล้างแค่ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าหรือตอนเย็นแต่ตอนเช้าอ่ะเราจะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แต่ทีนี้มันใช้ได้แค่เฉพาะฤดูนี้นะ เพราะว่าฤดูอื่นอ่ะที่เป็นฤดูร้อนหรือฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราล้างหน้าตอนเช้าด้วยน้ำเปล่ามันก็ไม่เพียงพอ บางครั้งมันก็จะมีการอุดตันเดี๋ยวก็เป็นสิวอุดตันอีก แนะนำว่าการใช้ skincare ที่ถูกต้องคือดูผิวของเราสังเกตผิวของเรา เปรียบเสมือนว่าเราเป็นบล็อกเกอร์ให้กับตัวเองก็คือเฮ้ยฉันใช้ตัวนี้เราเป็นยังไงลองสังเกตตัวเองว่ามันมีการอุดตันขึ้นไหมมันมีสิวเป็นยังไงบ้าง ผิวขาดน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราค่อยๆปรับมันนะคะ adapt ใช้ได้เนาะมาถึงในเรื่องของบำรุงผิวหน้านะคะ ที่ไปต่อแล้วก็ดีจริงๆ ก่อนหน้านี้นะคะ ปี 2021 เนี่ยเราซื้อ skincare มาหลากหลายแบรนด์เลย มันอาจจะที่เห็นเขารีวิวว่ามันดีไงก็เลยซื้อตามเขาแล้วรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เหมาะสมสำหรับเราเสมอไป ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนนะคะ ใช้แล้วมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เนาะก็ลองสังเกตตัวเองแต่ว่าอันนี้เรา love จริงๆ ก็ลองใช้ตามได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ยี่ห้อนี้เป็นของซีรอยนะคะ น่าจะอ่านถูกนะซีรอยอันนี้เป็นของเกาหลีเป็นตัวดังมากๆ แล้วก็แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่เหมือนเน้นในเรื่องของการกู้ผิวความชุ่มชื้น barrier ผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ moisturizer นะคะ ดีมากๆเลยใครที่ต้องการน้ำให้กับผิวผิวแห้งนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ดีไปต่อ ก็ดีอะเติมน้ำให้กับผิวแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว้าวกรี๊ดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าโอเคเติมน้ำให้กับผิว <laughs> อันนี้ไม่ใช่ skincare นะ แต่อันนี้คือยาลดบวม อันนี้เราไว้ทาน้องจิมมีตอนที่เราแก้ไขแปลงเพศนะคะ ก็ใครที่มีผ่าตัด แก้ไขเสริมจมูกนู่นนี่นั่น ควรซื้ออันนี้ติดไว้แล้วก็ลองถามแพทย์ที่เขาผ่าตัดให้กับเราว่าสามารถใช้ได้ไหมนะคะ ตัวนี้เป็น Reparil นะคะ ยี่ห้อนี้ ตัวนี้จริงๆมันจะมีทั้งกินแล้วก็มีแบบทากินก็ดีเหมือนกัน แต่เราใช้แบบทาก็เลิศปังสับเหมือนกันนะคะบำรุงผิวหน้าจริงๆกันบ้างนะคะ ที่ขาดไม่ได้แล้วแบบแม่งดีจริงๆนะทำไมกูไม่ใช้มาตั้งนานแล้ววะ คือ The Ordinary Niacinamide 10% บวก zinc ตัวนี้ดีมาก อย่างที่เรารู้คือวิตามิน B3 อ่ะ อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญ เพราะว่าที่ฉันทำการ research ข้อมูลตอนฝึกงานเวอร์มากฉันก็เลยแบบโอเค ฉันค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญนิดนึง ตัว niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 นะคะใช้ในเรื่องของการควบคุมความมันได้ เพิ่มคอลลาเจนได้ ลดรอย ดำได้แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ควรมีของ The Ordinary สามารถถ้าสมมติใครที่กลัวร้านพีจะเป็นของปลอม ซื้อใน Lazada ได้นะคะ Official ของเขาได้ Pre-order เข้ามาเนาะแล้วก็มาถึงตัวนี้ที่ดีมากๆเหมือนกัน อันนี้คือ The Ordinary เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น Resveratrol เนาะ3%แต่ถ้าจำไม่ผิดในช็อปของ Lazada เองไม่แน่ใจว่าเขาเอาเข้ามาหรือเปล่านะคะ ที่เป็น Official อันนี้อาจจะต้องหาร้านพีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ร้านพีไหนแท้นะคะ แต่อันนี้ก็เราก็ลองสั่งมาเนาะก็เลยไม่กล้าการันตีว่าแท้หรือไม่แท้นะคะ แต่ก็น่าจะแท้แหละ ตัว Resveratrol นะคะนางจะเป็น oil แบบนี้เว้ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวมันมากไหมเนาะเพราะว่านางเป็น oil ไงแก แต่ว่าถ้าใครผิวแห้งผิวผสมเนี่ยใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้พอใช้ มันอาจจะมีความร้อนฟึบหนึ่งแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะปกติเราก็ตกใจเหมือนกัน แต่ว่าเราเคยอ่านจากบล็อกเกอร์ที่เขาเป็นสายวิทย์เครื่องสำอางจ๋าเลยเนื้อจ๋าเลยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของการทา resveratrol แล้วมันจะรู้สึกร้อนเผานิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องทดสอบนะการแพ้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ดีตรงที่ว่าเราทาปุ๊บอะแกคือเราเป็นคนที่ผิวแห้งใช่ไหมตัวนี้คือป้องกันน้ำระเหยให้กับผิวดีเลย เพราะว่านางเป็น oil ใช่ปะนางก็จะแบบคุมนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาผิวฟูผิวเด้งนะคะ เราว่าเหมาะสำหรับคนที่ค่อนข้างที่จะมีอายุขึ้นไปแบบอายุแบบ 20-30 เริ่มเข้าสู่ช่วงวัยทำงานแล้วนะคะ เริ่มแบบผิวฉันเริ่มมีการแห้งเริ่มมีริ้วรอยอะไรเงี้ยเราว่าควรใช้นะคะ resveratrol เนาะ อีกตัวหนึ่งที่เราให้เหมือนกันคือ SA BSA นะคะ BSA 30% แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ แรงนิดนึงยุบยิบเลยแหละ แล้วก็ BSA 2% อันเนี้ยเหมาะสำหรับการ peel คือการแบบผลัดเซลล์ผิวแบบ แรงๆเลยอะทุกคน อันนี้ถ้าใคร sensitive หรือว่ามีแผลอาจจะต้องไปอ่านข้อมูลของคุณหมออีกหนึ่งรอบในเรื่องของสารผลัดเซลล์ผิวนะคะ แต่เนี้ยเราเอาไว้ใช้แบบ อันนี้เขาแถมมาให้ เอาจริงๆเลยเขาแถมมาให้แล้วเรารู้สึกใช้แล้วก็ดีนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นแบบด้านจริงๆ แบบเช็ดด้วย PSA ตัวนั้นแบบไม่อยู่ก็จะเอานี้ทานะคะ แล้วก็ศึกษากรณีก่อนใช้ดีๆนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะ sensitive ได้เพราะว่ามันยุบยิบจริงๆ มันแรงต่อมาเป็นแบรนด์ไทยที่เราเห็นบล็อกเกอร์รีวิวอีกแล้ว แล้วเราก็เลยซื้อตามแล้วไม่มีจริงๆคือของดรพงษ์แล้วดรพงษ์แม่งทำหลายอย่างมากงงเหมือนกันว่าแบบคุณหมอ <laughs> ทำเยอะมาก line product อะตัวนี้มีดีในเรื่องของมีวิตามินซี มี arbutin มี niacinamide 5%นะคะ niacinamide ควรใช้ 4%ขึ้นไปค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แล้วก็ลดรอยดำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสดใส ผิวอ่อนเยาว์วัยนะจ๊ะ ตัวนี้ดีมากและราคาถูกและดี คือเขารวมเบ็ดเสร็จมาหมดเลย แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผิวเราแห้งมากๆ แล้วเราเหมือนใช้แบบพวก BSA AHA บ่อยจนเกินไปแล้วอยู่ดีๆเกิดการแบบระคายเคืองขึ้นมาเอง เราก็งงเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรยังหาสาเหตุไม่ได้ ก็เลยไม่กล้า confirm ว่าเกิดจากอะไรนะ แต่ว่าถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าใช้แล้วเรารู้สึก ทำไมหน้าฉัน ยุบยิบหรือว่ารู้สึกเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เท่าไหร่นะคะ แต่เนี้ยใช้ได้นะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ whitening ผิวขาวกระจ่างใสลดรอยดำกันแดดกันบ้างที่เข้ารอบแล้วก็รู้สึกว่าดีจริงๆนะคะ เอาเป็นแบรนด์ของเขาต่อเลยแล้วกันคือดร.พงษ์ดร.พงษ์อ่ะคือเขามี2สูตรจะมีสูตรที่เป็น blue light นะคะ หรือว่า visible light นะคะ มีบล็อกเกอร์แล้วก็ตอนนี้มันก็ยังมีการถกเถียงเนาะแต่เราก็ยังไม่ได้ confirm นะเขาบอกว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือคอมอะไรเงี้ยไม่ได้ทำร้ายผิวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแสงพวกนี้มีผลต่อดวงตาการนอนหลับอันนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับผิวอะ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราก็ยังไม่ได้ฟันธงนะ อันนี้เป็นการอ่านข้อมูลของเขามานะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่า blue light เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราโดนจากพระอาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าแสงจากพระอาทิตย์เองเนี่ยมันมีคลื่นเยอะมาก มันมีทั้ง UVA B แล้วก็มี blue light ด้วย การที่ทาตัวนี้ก็จะดีมากๆ แล้วตัวนี้มันมีสารที่เราชอบนะคะ เขาเรียกว่า ectoin นะคะ ectoin เนี่ยเราก็ทำการ research ตอนที่เราฝึกงาน เป็นสารที่โคตรดีแล้วก็ปังจริงๆ คือช่วยในเรื่องของการแบบชะลอวัย อุ้มน้ำถ้าจำไม่ผิดนะ แต่จำได้เลยคือมันสามารถที่จะ protect แล้วก็ฟื้นไม่เชิง protect หรือฟื้นฟูเกี่ยวกับ blue light นี่แหละอันนี้คือเราก็ทำการ research นานแล้วอาจจะจำข้อมูลได้ไม่หมด แต่ว่าตัว X ตัว N น่ะสามารถที่จะเอามาเคลมในเรื่องของการป้องกัน blue light ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มี niacinamide แล้วก็ panthenol เนาะนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำว่าเหมาะ แต่ข้อเสียคืออะไรที่เป็น blue light ปุ๊บอะเนื้อครีมมันจะเป็นสีแบบนี้ เกือบทุกแบรนด์เลย เพราะว่าเราเคยคุยกับพี่โดนัทมั้ง แล้วก็อ่านข้อมูลของแบบบล็อกเกอร์นะคะ ทั่วไปเขาบอกว่าการที่เราจะ protect blue light ได้คือเราต้องใช้ตัวไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือ skincare ที่มันสะท้อนแสงอะงงไหม คือพวกไทเทเนียม หรืออะไรที่มันเป็นมีสีอ่ะ อันนั้นอาจจะช่วยในเรื่องของการป้องกัน blue light ได้นะคะ อันนี้เป็นการพูดคร่าวๆนะทุกคน เห็นไหมสีมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราผิวขาวกระจ่างใสกว่านี้ แล้วเวลาเราทา เราต้องลงรองพื้นทับอีกรอบหนึ่งเห็นไหมมันคล้ำมากเลยอะนั่นแหละ อยากจะให้คุณหมอพัฒนาสูตร แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าสมมติเราเขาลดสีลง มันจะป้องกัน blue light ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละนะคะ เพราะว่า blue light เรามียี่ห้อดังๆ ที่เราลองใช้ของอีสดีนอะตัวอีสดีนที่ป้องกัน blue light ได้อะสีประมาณนี้เลย <laughs> สีประมาณนี้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องลงรองพื้นทับเนาะ ต่อมากันแดดที่เราชอบนะคะ ก็คือ La Roche-Posay นะคะ โอเคเลยนะจ๊ะ จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งที่เราชอบคือ Isdin นั่นแหละ แต่ Isdin ที่มันเป็นสีฟ้ามันเราก็ชอบนะ แต่ว่าใช้สักพักหนึ่งมันเป็นคราบ คือทาไปอ่ะไม่เป็นคราบ แต่ว่าถ้าทาปุ๊บแล้วแต่งหน้าลง cushion เพิ่มอ่ะ มันจะเป็นคราบแล้วนะคะ แล้วมันก็จะหลุดออกมา แล้วก็ข้อเสียคือแสบตาเนาะ มันก็เลยแบบเราก็เลยตัดตัว Isdin ทิ้งก็เลยเหลือแค่ 2 ตัวนี้สำหรับ skincare เรามาทวนสรุปสำหรับคนที่มีผิวมันกันบ้างว่าใช้ตัวไหนตามเราได้บ้างนะคะ ใช้ตาอ๋อ3ตัว3ตัว 3 หรือ 3ประมาณ 3 ตัว 3 ตัว โอเค 3 ตัวนะคะ คนที่เป็นผิวมันมีสิวนะคะ สามารถใช้ตามเราได้ก็คือตัวนี้ควรมีนะคะ niacinamide นะคะของ The Ordinary ดีจริงๆนะคะ ควรมีเนาะลดความมันนะคะได้ด้วยสิวก็จะลดลงนะคะ กันแดด La Roche-Posay นะคะ แต่กันแดดเนี่ยเขามีหลากหลายสูตรนะ อาจจะใช้สูตรที่สำหรับคนเป็นสิวก็ได้นะคะ ที่มันเป็นสีเขียวถ้าจำไม่ผิด เป็นแถบเขียวมันเล็กๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะเนาะมันมีกันนิดนึง อันนี้คือตั้งใจทำจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ดีจริงๆ แล้วก็ใครใช้ตัวไหนอยู่หรือว่ามันดีจริงๆ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองใช้ตามเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ